วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของปัญหาของลมหมดครับเวลาเราร้องเพลงสวัสดีครับสวัสดีชาวร้องเพลง .com ทุกคนนะครับครูฟิล์มนะครับกลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาตอบปัญหาที่ว่าทำไมเราถึงเก็บลมเท่าไหร่ก็ไม่พอหรือว่าบางทีเนี่ยหายใจเข้าไปแล้วนะร้องเพลงแป๊บเดียวยังไม่ถึงประโยคเลยลมก็หมดซะแล้วทำให้ร้องเพลงเหนื่อย อย่าลืมนะครับครูฟิล์มสอนร้องเพลงอยู่ที่ร้องเพลง .com นะครับสอนตัวต่อตัวแล้วก็สอนออนไลน์ด้วยเพราะฉะนั้นใครสนใจที่จะเรียนร้องเพลงนะครับไปดูได้เลยที่ description นะครับคลิกไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับแล้วครับวันนี้เราจะทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าปัญหาที่จะพูดกันถึงวันนี้เนี่ยคืออะไรนะเคยเป็นไหมครับเวลาเราหายใจปุ๊บเนี่ยหายใจปุ๊บร้องเพลงยังไม่ถึงประโยคเลยยังไม่จบประโยคเลยซ้ำไปลมก็หมดแล้วต้องหายใจพอร้องเพลงปุ๊บเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากแทบจะเป็นลมครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามันเกิดได้จากสาเหตุอะไรบ้างนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนจะชอบนึกว่าสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยลมหมดเร็วเกิดจากการที่เราหายใจไม่ดีเราหายใจผิดวิธีแต่อยากจะบอกนะครับอันนั้นไม่ใช่สาเหตุเดียวที่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าร้อยละแบบ 80-90 เลยหายใจถูกเพราะว่าถ้าหายใจไม่ถูกเนี่ยสงสัยอยู่บนโลกนี้ก็คงยากนะครับหายใจแต่ละวันก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยคงเป็นลมไปแล้วไม่สามารถจะอยู่ได้ถึงวันแน่นอนแสดงว่าอะไรแสดงว่าเขาไม่ได้มีปัญหาในการหายใจแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆที่ครูฟิล์มเห็นในนักร้องส่วนมากเนี่ยก็คือเรื่องปัญหาของการใช้เส้นเสียงได้อย่างไม่เหมาะสมใช้ได้ไม่เต็มที่หรือว่าใช้ผิดวิธีนั่นเองนะครับเพราะว่าเส้นเสียงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ปิดกั้นลมถูกไหมบริเวณหลอดลมถูกไหมถ้าสมมติเส้นเสียงเนี่ยไม่กลับมาแนบกันไม่เขาเรียกไม่ต้านลมเลยเนี่ยก็ทำให้เราปล่อยลมออกมามากกว่าปกติพอปล่อยลมมากกว่าปกติก็ทำให้เราลมหมดได้ทีนี้เพื่อให้ง่ายขึ้นเมื่อสักครู่นี้ครูฟิล์มพูดไปอาจจะงงๆใช่ไหมครับเรามาจินตนาการกันดีกว่าครับเราจินตนาการถึงลูกโป่งเราเป่าลูกโป่งให้พองเต็มที่เลยแล้วลูกโป่งก็จะมีปากลูกโป่งถูกไหมถ้าเราให้นิ้ว2นิ้วเนี่ยเป็นเส้นเสียงด้านซ้ายด้านขวาง่ายๆเลยอ่ะเปลี่ยนเป็น2นิ้วนี้นะจากตรงนี้เป็นตรงนี้แล้วกันง่ายๆนะครับถ้าสมมติว่าเราบีบปากลูกโป่งปุ๊บบีบปุ๊บลมออกไหมครับไม่ออกถามว่าลูกโป่งมีแรงดันไหมตอนนี้ลูกโป่งนะมันพองเต็มที่มันพร้อมที่จะดันลมออกมาถูกไหมครับแต่เราปิดเอาไว้ถ้าครูฟิล์มตัดสินใจที่จะปล่อยเลยปุ๊บปล่อยทิ้งไปเลยเกิดอะไรขึ้นครับเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นลมจะออกจากลูกโป่งทั้งหมดเลย ออกเต็มที่เลยถูกไหมครับแต่ว่าถ้าครูฟิล์มเปลี่ยนว่าครูฟิล์มเนี่ย ค่อยๆปล่อยทีละนิดนึงค่อยๆทีละนิด แล้วให้มือนิ่งๆนะครับเกิดอะไรขึ้นลมก็จะออกจากลูกโป่งอย่างนิ่งๆ smooth ค่อยๆออกอย่างคงที่ช้าๆจนกว่าลมจะออกจากลูกโป่งทั้งหมด อันนี้พอจะเข้าใจไหมว่าครูฟิล์มกำลังจะพูดถึงเรื่องอะไรครูฟิล์มกำลังจะบอกว่าปอดของคนเราก็เหมือนกับอะไรครับลูกโป่งนั่นเองและนิ้วของเราก็เปรียบเสมือนเส้นเสียง2เส้น หนึ่งคู่ที่อยู่บริเวณนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราปล่อยให้เส้นเสียงของเราเนี่ยทำงานได้ไม่ดี ถ้าสมมติว่าเราร้องเพลงแล้วก็ปล่อยให้ลมรั่วแบบนี้นะครับเหมือนเวลาครูฟิล์มพูดเนี่ยเราร้องเพลงแค่ 1 2 3 4 5 4 3 2 1 หมดแล้วเนี่ยเพี้ยนด้วยไปไม่ไหว แต่เราถ้าเราสามารถที่จะ control หรือว่าควบคุมให้มันสามารถที่จะคงที่แล้วก็แข็งแรงกลับมาขวางทางลมได้ดีขึ้น มาสร้างเขาเรียกว่าสร้าง resistance สร้างแรงต่อต้านลมให้ได้มากขึ้น เราก็สามารถจะร้องได้ ได้ง่ายแล้วก็สบายมากขึ้น เราก็สามารถร้องประโยคเพลงที่ยาวๆได้โดยที่ลมไม่หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาหายใจอาจจะไม่ใช่ปัญหาเดียวที่เกิดขึ้น แต่เป็นปัญหาของการฝึกเส้นเสียงที่ยังไม่ดีพอเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับบางคนเนี่ยก็นึกว่าโอ้โหเราหายใจไม่ดีเลย หรือว่าเสียงเราอาจจะยังแข็งแรงไม่พอ หรือว่าเสียงเรายังจะนู่นนั่นนี่โอ้มัวแต่ที่จะไปทำเอ็กซ์ไซส์หรือแบบฝึกหัดเนี่ยที่มัวแต่จะไปเน้นเสียงต่ำเสียง chest พยายามอัดแรงๆร้องดังๆ สระกว้างๆกระแทก ตะเบง ตะโกน project เสียงดังๆ หายใจลึกๆ หายใจจนตัวจะแตกแล้ว แต่เสียงก็ยังไม่มาเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเราโฟกัสผิดไง เราควรจะไปดูก่อนว่าสาเหตุที่แท้จริงของเราที่เราทำให้ลมมันรั่วเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากเส้นเสียงมันไม่แนบหรือเปล่า แล้วไม่แนบทำอย่างไร ถูกไหมครับ เพราะถ้าเราสามารถสั่งให้เส้นเสียงกลับมาแนบกันเหมือนที่เป็นมือเราที่อยู่ที่ปากลูกโป่งเนี่ยทุกอย่างก็จะจบ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งแก้ไขปัญหาอะไรโดยที่เรายังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง เดี๋ยวเสียงจะเสียซะก่อนนะ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราฝึกแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเส้นเสียงเราก็กลับมาดีนี่หว่า เราสามารถทำเสียง ได้ยาวมากๆ ได้ยาวมากๆแล้ว เอ๊ะ แต่ทำไมเสียงเรามันก็นิ่งนะ เสียงเรามันก็คมนะ ไม่ได้แหบเลย แต่ทำไมเราถึงลมยังหมดเร็ว อันนี้ก็จะต้องกลับไปดูแล้วว่า เอ๊ะ จริงๆ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการหายใจจริง ๆ ก็ได้ เราต้องดูซิเวลาเราหายใจแบบเรายกไหล่หรือเปล่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย หายใจมีเสียงหายใจแล้วยกไหล่แล้วหายใจแล้วก็เขาเรียกอะไรหน้าอกก็กระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมอย่างเงี้ย แสดงว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร high breath ก็หมายถึงว่าเราหายใจ เขาเรียก high ที่แปลว่าสูงนะ แต่จริงๆ ภาษาไทยเราจะต้องเหมือนหายใจตื้นอะหายใจไม่ยอมลงไปที่ท้องอย่างเต็มที่ ไม่ได้ไปที่ท้องหรอก หายใจลงไปไม่ไปที่ปอดอย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อในการขยายออกมา เพื่อจะรับลมนะ เพราะฉะนั้นร่างกายอาจจะแบบว่ากำลังเครียดอยู่กำลังแบบว่า เกร็งอะไรอย่างเงี้ย อะไรพวกเนี้ยก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเก็บลมได้ เพราะฉะนั้นถ้าเส้นเสียงเราดีแล้ว แต่ว่าเราเก็บลมไม่ดี ก็เท่ากับไม่ดีถูกปะ ถ้าสมมติเส้นเสียงเราดีแล้วแนบกันแล้วเหมือนที่ลูกโป่งอย่างที่บอกปุ๊บบวกกับลมที่อยู่ในตัวเราที่เราสามารถที่จะหายใจเข้าได้เยอะเนี่ยมันจะยิ่งส่งเสริมกันทำให้เราร้องเพลงไงก็ไม่เหนื่อยร้องเพลงได้ง่าย smooth ร้องเพลงยาวๆก็ได้ร้องเพลงเร็วก็ไม่เหนื่อยร้องเพลงช้าก็ไม่เหนื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าสมมติว่าเราคิดว่าโอเคเสียงเราดีแล้วนะเส้นเสียงเราทำงานได้ดีแล้วกลับมาดูเรื่องของการหายใจเอาให้กล้ามเนื้อมันรีแลกซ์ให้ได้หายใจเป็นธรรมชาติโดยที่ไหล่ไม่ยกแล้วก็อกก็ไม่ยกนะหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องยุบปกตินะครับทีนี้มันยังมีอีกหนึ่งสาเหตุก็คือว่าถ้าสมมติว่า เส้นเสียงเราดีแล้ว การหายใจเราดีแล้วแต่ก็ยังร้องเพลงได้ไม่จบท่อน แสดงว่าอาจจะมีปัญหาของเรื่องของอะไรรู้ป่ะการแบ่งวรรคการหายใจที่ถูกต้องในเพลงบางครั้งเราไปหายใจแบบว่ากลางท่อนเราก็เลยมีเวลาหายใจไม่พอ อาจจะต้องรีบหายใจ ลมก็ไม่พออยู่ดีพอลมไม่พอ ก็คือลมไม่พอไง ก็ร้องไม่ได้อยู่ดีหรือว่าเรารู้ตัวว่าเอ้ยเดี๋ยวจะต้องร้องท่อนยาวๆนะแต่ก็ไม่ยอมหายใจให้ลึกไม่ยอมหายใจให้เต็มไม่ยอมให้รีแลกซ์ร่างกายเลย มัวแต่แบบว่าไปเกร็ง อะไรเงี้ยไม่ได้หายใจได้เพียงพอต่อท่อนที่ยาวๆเพราะฉะนั้นนั่นก็อีกปัญหาหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของการจัดสรรลมหายใจ การจัดสรรลมหายใจเราต้องรู้เราต้องฝึกซ้อมไงว่าท่อนนี้คือท่อนยาวนะหายใจลึกลึกหน่อยนะท่อนนี้ยาวมากเลยหนึ่งลมหายใจไม่อยู่ต้องสับซอยการหายใจอย่างไรต้องทำการบ้านปริ้นเนื้อออกมาแล้วก็ขีดขีดขีดเลยว่าเราจะหายใจตรงไหนมันก็สามารถช่วยแก้ปัญหาได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่จะต้องทำคือการฝึกซ้อมสำคัญมากต้องฝึกซ้อมจนเป็นธรรมชาติเพราะว่าเราอยู่บนเวทีเราไม่ต้องการที่จะคิดโอ้ฉันจะหายใจตรงไหนโอ้ฉันจะทำอะไรอะไรโอ้เราจะเครียดมากสุดท้ายเราก็จะร้องเพลงออกมาไม่เป็นธรรมชาติเท่านั้นเอง นะครับอยากฝากไว้นะเรื่องนี้เป็นเรื่องเบสิกมากแต่หลายๆคนก็ตายที่เรื่องนี้นะครับเพราะมัวแต่โฟกัสผิดจุดเพราะฉะนั้นลองดูนะเราจะโฟกัสอะไรได้บ้างเราไปดูนะ1เรื่องของเส้นเสียงต้องแนบ ที่2เรื่องของการหายใจที่ถูกต้องอันที่3คือเรื่องของการแบ่งวรรคในเพลงให้ถูกต้องแค่นั้นเองแค่นี้นะครับก็จะทำให้ร้องเพลงเพราะแล้วเอาละครับใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดตามได้ที่ร้องเพลง .com นะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะเวลามีวิดีโอใหม่ๆมันจะขึ้นไปเตือนถึงหน้าจอมือถือเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ติดตามครูฟิล์มได้นะครับที่แอดไลน์ line @ร้องเพลงนะครับแล้วก็พูดคุยกันได้จะมาที่ Instagram ครูฟิล์มก็ได้โอ้เยอะแยะเลยนะครับอ่ะวันนี้ไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนร้องเพลงเพราะๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย